ราศีมิถุนดาวพฤหัสย้าย ฟังแล้วรู้สึกดีอย่างแน่นอนค่ะ คุณจะดีเรื่องอะไรบ้างและคลิปนี้จะบอกเรื่องอะไรให้แก่คุณ ใครกำลังวิตกกังวลอยู่ฟังสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปติดตามรับฟังดวงก็สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะ หากใครที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นประจำ คนแชร์ข่าวพารวยจะคอยเตือนก่อนเสมอนะคะว่า การที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะ ดูเพื่ออยู่เหนือดวงค่ะ อย่าดูเพื่อเดินตามดวง ดูเพื่อเตรียมตัวรับมือและแก้ไขในวันข้างหน้านั่นเองนะคะ เอาละค่ะขออนุญาตแจ้งนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีมิถุน ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ นี่คือเกณฑ์ของท่านที่เกิดในราศีมิถุน และคลิปนี้ค่ะสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ เอาละมาฟังกันได้นะคะคลิปนี้จะมาบอกชาวราศีมิถุนนะคะว่าดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้นะคะ คุณจะเป็นยังไงกันบ้างล่ะเพราะว่าดาวพฤหัสจะเป็นดาวใหญ่ ย้ายแต่ละครั้งทำเอา 12 ราศีนี่สั่นสะเทือนจะเกิดเอฟเฟกต์กับทั้ง 12 ราศีนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตทุกเรื่องเลยล่ะค่ะ มีทั้งดีขึ้น บางท่านก็แย่ลงก็มีนะคะ ดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้ก็คือย้ายตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม 2564 เป็นต้นไปนะคะ คลิปนี้ค่ะจะเน้นเรื่องของการงานให้ชาวราศีมิถุนก่อน เพราะว่าการงานก็ถือว่าสำคัญเอาการนะคะ จะบอกแบบเต็มที่ไม่กัก ดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็จะบอกว่าไม่ดี คุณจะได้เตรียม พร้อมล่วงหน้านั่นเองนะคะ ชาวราศีมิถุนในช่วงนี้การงานจากนี้ไปนะคะ จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่คุณแก้แล้วแก้อีกไม่จบไม่สิ้นในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในช่วงนี้เลยค่ะ คุณจะมีทางออกมีทางแก้ไขนะคะ เช่นเดียวกันกับหลายๆท่าน ที่รอจังหวะจะเปิดตัวในงาน แต่ยังขาดความมั่นใจ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะสามารถเปิดตัวได้นะคะ งานที่คุณทำในช่วงนี้คุณสามารถทำได้นะคะ เปิดตัวได้ หลายสิ่งหลายอย่างจะลงตัว คุณจะมีโอกาสได้หายใจหายคอแล้วนะคะ ในช่วงนี้หลายๆอย่างที่คุณทำอุปสรรค จะน้อยลง หรือจะแค่ แก้ไขกับปัญหาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ถามว่าเหนื่อยไหม ตอบว่า ได้เลยนะคะว่าเหนื่อยมากค่ะ ชาวราศีมิถุนจากนี้ไป ราศีมิถุนไม่เคยสบายนะคะ แต่ช่วงนี้เหนื่อยจะสำเร็จนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะคือข้อดี จากนี้ไปผู้หลักผู้ใหญ่จะเปิดโอกาสให้นะคะ คุณจะมีโอกาสได้ทำงานชิ้นใหญ่ๆ หรืองานสำคัญสำคัญค่ะ ทำให้เต็มที่นะคะ เพราะคุณจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนอย่างแน่นอนค่ะ จากนี้ไป บอกเลยนะคะว่าไม่เหนื่อยเปล่าค่ะ ยิ่งทำยิ่งได้ มีฝีมือเท่าไหร่ทุ่มให้เต็มที่ไปเลยนะคะ ที่ผ่านมาเหนื่อยแต่ได้ไม่เต็มที่ แต่ช่วงนี้จะดีกว่าจะเห็นผลหรือจะสำเร็จดี มีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยนะคะ ชาวราศีมิถุน หากที่ผ่านมาคุณทำอะไรก็ติดๆขัดๆไปหมด แก้ไขไม่ได้สักที หวังอะไรไม่ค่อยจะได้ ทั้งๆที่ทำเต็มที่แล้วนั่นเองนะคะ ก็ไม่ดีขึ้นสักที บางท่านนี่นั่งเครียดกันเลยทีเดียว มือกุมขมับท้อแท้ ไม่อยากทำ ถึงขั้นนั้นเลยก็มีนะคะ เจอแต่เรื่องหนักๆ จากนี้ไปนะคะ มีอะไรดีๆบ้าง ฟังนะคะ คุณจะมีทั้งคนช่วยเหลือ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ มีชื่อเสียงในสายงานที่ทำหรือในงานที่ทำ แอบบอกก่อนก็ได้นะคะ การเงินของคุณจะดีขึ้นด้วย แต่คลิปนี้ยังไม่บอกนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปการเงินฉบับเต็มให้นั่นเองค่ะ ดาวพฤหัสเขาจะย้ายฟังอีกครั้งนะคะ ตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมถึง 28 กันยายน 64 นะคะ บางท่านในช่วงนี้จะลงทุนทำมาค้าขาย หรือเริ่มทำธุรกิจในช่วงนี้ทำได้นะคะ แต่เตือนไว้ก่อนนะคะ อย่าโลภ ค่อยๆทำ ค่อยๆลงทุน เอาที่ไหวนะคะ ค่อยๆเดิน ค่อยๆก้าวจะดีกว่า และทุกเรื่องที่คุณทำต้องมีความรู้ คุณจะต้องพร้อมทุกอย่างนั่นเองนะคะ แม้แต่ใครก็ตามที่ทำงานอยู่ งานอะไรก็ตามที่ชาวราศีมิถุนทำอยู่นะคะ ทุกๆอาชีพทุกแขนงค่ะ แล้วคุณนั้นตั้งความหวังเอาไว้ในงาน อยากให้งานสำเร็จมีเงินมีทอง หรือมีคนรู้จักในสิ่งที่เราทำ ในช่วงนี้คุณจะประสบความสำเร็จ หรือว่าคุณจะสมหวังนั่นเองนะคะ ชาวราศีมิถุน แต่อย่าท้อแท้ต่ออุปสรรคนะคะ จากนี้ไปจะเหนื่อยมาก บอกล่วงหน้าเลยค่ะ แต่เป็นการเหนื่อยแล้วดี 6 เดือนจากนี้ไปเหนื่อยแล้วจะดีมีเงินเข้า น่ายินดีนะคะ ได้ฟังแบบนี้แล้วมันทำให้เราแบบมีแรงนะกระชุ่มกระชวย เหนื่อยยังไงก็สู้ มีคนมองเห็นผลงานนะคะ จากนี้ไป คำว่าได้ก็จะมีบ่อยด้วยได้นั่นได้นี่ ได้ทำโปรเจกต์ มีโอกาสหรืองานจะทำให้คุณนั้นได้นำไปต่อยอดด้วยนะคะ บางคนงานหลักสามารถนำไปรับจ็อบนอกเวลางานได้ คุณจะมีโอกาสค่ะ จะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆ เป็น 6 เดือนของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่จะได้มากกว่าเสียนะ จากนี้ไป ในช่วงนี้ใครอยากเปลี่ยนงาน มาแล้วนะคะ จังหวะมาแล้วค่ะ คุณสามารถเปลี่ยนงานได้นะคะ แต่ฟังก่อนนะ แต่อยากจะขอเตือนที่ใหม่จะต้องทำสัญญารับคุณเข้าทำงานแล้วเท่านั้นนะคะ อย่าออกแค่อยากจะออก อย่าออกเพราะบอกว่ามาเลย มาเลยรับแน่นอน ไม่ต้องกลัว ไม่เอานะคะ ต้องให้มีงานรองรับและจะต้องทำหนังสือว่าเขานั้นรับคุณเข้าทำงานแล้วจริงๆค่ะ อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ จากนี้ไปที่ต้องเตือนก็เพราะว่าคุณยังต้องรับผิดชอบอีกหลายๆอย่างอีกหลายๆชีวิตนั่นเองนะคะ หาก ไม่มีงานรองรับ อึดอัดใจ เบื่อ เซ็ง ก็ต้องอดทนไปก่อนนะคะ อย่าออกโดยเด็ดขาด คนเราอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะคะ อย่าออกเพราะเบื่อ จะต้องออกเพราะมีงานรองรับนั่นเองนะคะ จากนี้ไปไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ ชาวราศีมิถุน ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไรก็ตามค่ะ โดยที่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นการไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น หรือไปชักชวนเขามาร่วมลงทุนบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้คุณยื่นข้อเสนอไปเลยค่ะ แล้วคุณจะสำเร็จนะคะ ไม่ต้องอ้อมค้อม คุยตกลงเรื่องผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับไปเลยค่ะ เพราะหากคุณไปขอความช่วยเหลือเปล่าๆ โอกาสจะสำเร็จแทบจะไม่มีนะคะ จากนี้ไปคนที่จะมาช่วยคุณมักจะหวัง ผลประโยชน์ในตัวของคุณนั่นมันก็หมายความว่าไม่มีใครช่วยคุณฟรีๆอีกต่อไปนะคะ จากนี้ไปนะ แต่คุณจะต้องอย่าให้เสียเปรียบนะคะ คิดจะให้ตัวเอง คิดจะให้แล้วตัวคุณเองก็ต้องดูด้วยว่าเขาเป็นคนดีหรือเปล่า เหมาะที่จะให้ไหม เหมาะที่จะให้มากหรือจะให้น้อย หรือเป็นคนเห็นแก่ได้ลักษณะนี้นะคะ และ 6 เดือนจากนี้ไปจะช่วยเหลือใครสักคนนะคะ เตือนเอาไว้ให้มากๆ อย่าช่วยเพราะสงสารนะคะ จงช่วยเพราะเขาเป็นคนดี และจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจค่ะ หรือเสียความรู้สึกในภายหน้านั่นเองนะคะ ที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าชาวราศีมิถุนจะเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นนั่นเองนะคะ จากนี้ไปค่ะ หากขยันให้มองหางานที่2ที่3ทำควบคู่กับงานหลักจะดีมากๆนะคะ คุณจะมีโอกาสได้โยกย้ายทั้งสถานที่ทำงาน และได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ จะมีจังหวะดีๆเข้ามาอย่างแน่นอน จากนี้ไป 6 เดือน ถือว่าชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ชาวราศีมิถุนจะมีโอกาส ใหม่ๆเข้ามานะคะ หรือแม้แต่ใครคิดและหวัง อยากจะลงทุน อยากจะทำนั่นทำนี่อย่างที่บอกให้คุณสามารถทำได้เลยนะคะ อย่างที่เตือนนะ อย่าใจใหญ่ให้ค่อยๆทำอย่าโลภมาก และจะให้ผลประโยชน์แก่ใคร ให้คำนึงด้วยว่าให้ไปแล้วนั้น คนคนนั้นเหมาะที่จะให้เท่าไหร่นะคะ จากนี้ไปอะไรก็ตามที่คุณทำ ถ้าคุณยื่นผลประโยชน์ไปก่อน คุณจะได้กลับมานั่นเองค่ะ แต่ถ้าไปขอร้องเขาฟรีๆไม่มีอะไรให้ ส่วนมากมักจะล้มเหลว จะต้องเหนื่อย จากนี้ไปอยากจะเหนื่อยน้อยลงก็ให้ยื่นผลประโยชน์ไปเลยเอาตรงๆเอาตรงประเด็นไปเลยค่ะจะไปติดต่ออะไรไม่ต้องอ้อมค้อมจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ความตรงไป เรื่องตรงไปตรงมาของชาวราศีมิถุนคุณไม่แพ้ใครอยู่แล้วค่ะ เอาใจช่วยนะคะชาวราศีมิถุนดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้ให้คุณร่ำร่ำรวยรวยนะคะการงานก็ขอให้ไหลมาที่คุณจนทำไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียวแล้วคลิปหน้าจะทำเรื่องของการเงินให้นะคะรอฟังนะคะว่าคุณจะดีขึ้นตามงานไหมจะมีอุปสรรคเข้ามามากน้อยแค่ไหนรายจ่ายจะมีจ่ายมากแค่ไหนด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยสวัสดีค่ะ